สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาขอเพย์เป็นเกเกอรี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกเกอรี่เออตาสีอะไรนะ ไม่มีสีส้มนะคะ ตาเกเกอรี่ก็คือสีส้มแต่อันนี้ไม่มีสีส้ม อันนี้ก็ได้อยู่นะ เหมือนไหม อันนี้ก็แล้วกันนะคะ อืมเหมือนไหม ถ้า ก็ขออภัยนะเมื่ออันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะแต่งเป็นอะไร ตอนนี้เราคิดแบบชิก้า แต่มันแบบ อืม ไม่เอาอ่ะ เอาชิก้าป้าทุกคน ชิก้าทำยังไงดีอ่ะ ชิก้าต้องมีโบ อันนี้เรา อันนี้ไม่เอาดีกว่า มอนตี้ไม่ไม่ไม่คนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาชิ ชิก้าเป็นคนพนักคนนี้พนักงานคนนี้ เดี๋ยวเราจะหาเสื้อของ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ล็อกซี่ใช่ไหม ล็อกซี่เหรอ ทำยังไงดีอะให้มัน เหมือนอะ ทุกคนคือเราเลือกไม่ได้อะ เราจะขอเป็นชุดนินจานะคะ ก็คือมันจำไม่ได้ไง เอาชุดนินจาก็แล้วกัน ในซากุระมันไม่เหมือนล็อกซี่อ่ะ คือคือฉันจำชื่อมันไม่ได้นะ ขออภัยนะฮะ สีม่วงใช่ไหม นี่หรือเปล่าทุกคนคือขออภัยมากๆเลยคือคิดไม่ออกฮะท่านผู้ชม ขอโทษทีทุกคน อันนี้ไหม ไม่สิเดี๋ยวขอ เวลาทำก่อนนะคะป๊อก กู ค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเกมใหม่เลยนะคะ I will not lose any. ไปจ้าเดรึม เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ ว่าใครบ้าง ทุกคนอันนี้คือ เอ่อร็อกซี่อันนี้มอนตี้อาจจะไม่เหมือนนะคะทุกคนอันนี้ใครๆก็รู้นะคะเฟดดี้ อันนี้ชิก้านะคะ อันนี้วานิซ่า อันนี้น้องอะไร อะไรรู้ไหม ใครๆก็รู้อยู่ แล้วเกเกอรี่นั่นเองนะคะ ก็คือสร้างไม่เป็นก็อยากลองสร้างก็อยากลองทำบ้างนะ อ่ะตัวนี้นะคะก็มา อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะโอเค อันนี้มามาที่ปราสาทนะคะ เป็น นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มาจาก ทั้งสองคนนี้ มาจากที่ นี่นะคะ นี่ไง เนี่ยคนขายหายไปนะคะเพราะเราเอามานะคะแล้วก็มีตรงนี้นะคะก็เอาไปแล้ว แล้วก็ แล้วก็นี่นะคะ เฟรดดี้ นี่ไง มากับ เออนั้นที่นั้นแหละที่เราพาไปเมื่อกี้คนนี้นะคะ กับเออไม่ใช่ มอนตี้กับวาเนซ่านะคะมาจากที่ นี่เลยจ้า ปราสาทนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูเลยที่ของเออมอนตี้ก็จะอยู่ตรงข้างซ้ายนะคะ ที่ของวาเนซ่าอยู่ข้างขวาขวานี่นะคะ แล้วก็ เออวาเนซ่านะคะก็จะอยู่ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ตรง ตรงนี้นะคะ โอเค เออ แล้วก็คือ ผู้ชายคนนี้นะจ๊ะมาจากบ้านนี้เลย แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะจ๊ะก็มาจากบ้านตรงนี้ โอเคนะจ๊ะเราบอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราว่าเราอะจะหาไอเดีย ไม่รู้ว่าจะหาได้ไหม ก็ถ้าไม่มีไอดีก็คือไปไปไปเที่ยวที่อื่นนะคะก็จะพาสาวๆหนุ่มๆไปนะคะ ไปหาไอดีแป๊บถ้าไม่มีคือเอาบ้านหรือเอาสวนสนุกนะคะ เราก็จะเอาไอดีเอออะไรก็ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้นะจ๊ะมานะจ๊ะ เราจะสร้างละครนะคะเรื่องไอ้ปวดเอ้ย ลาลาลาเฮ้ยพวกพี่ๆสามล้านคนทำอะไรกันอยู่ฮะ อ๋อพี่ๆไม่ได้ทำอะไรหรอกจ้ะ มาตามผมมาสิ นะ ตามมานะพี่สาว ฉันจะฆ่าแก อย่าฆ่าหนู โอ้ย เฟรดดี้ฮะพี่เฟรดดี้ ไหนจะรู้ โอ้ยพี่เฟรดดี้ อะไร มีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกคน ผม เคยเห็น รถอันนึงอันนี้ครับว่าทุกคน เดี๋ยวผมไป หารถกันนะ ผมไม่รอแล้วนะ สวัสดีจ้าหนูน้อย ทำอะไรที่นี่ล่ะ มาซื้อรถครับ ทำไมเล่นแบบนี้เฟรดดี้ล่ะ เฟรดดี้ เฟรดดี้ฉันขอโทษ เฟรดดี้ เฟรดดี้มานี่ เฟรดดี้เฮ้ยเจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านเจ้าของร้าน เจ้าของร้านฮะ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านครับ เจ้าของร้าน ตกลง เจ้าของร้าน เจ้าของร้านครับตามผมมาสิ โหเจ้าของร้านเนี่ยอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมพาเจ้าของร้านไปอยู่กับ พี่คนนั้นนะครับ อ่า นี่มันพี่ชายของผมนี่หว่า เจ้าของร้านไม่เป็นไรนะครับ แล้วพี่เฟรดดี้แล้วเราจะหายังไงล่ะ รถก็ไม่มีน่ะ ทำยังไงดี เดี๋ยวผมเสกรถไม่ได้สิ ฮ่า ทำยังไงดีไม่มีรถขับ พี่เฟรดดี้อะผมไม่รู้ว่าจะให้พี่ขับยังไงอ่ะ อืม ที่ว่า ส่ง เอาพี่เฟรดดี้พี่ทุกคนหายไปไหนแล้วเรียกโทรมาเลย โอ้ พี่เฟรดดี้ต้องมากับผมก่อน พี่ชิก้ารอตรงนี้นะ เลยครับ ผมจะให้พวกผู้หญิงอยู่ที่นี่ ก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ เราต้องการอีกคนหนึ่ง ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวผมขับรถไปเลย โอเคไปกัน อุ้ยขอโทษครับพี่ ซวยแล้ว งั้นเราไปกันเลย ไหนขอดูแผนที่หน่อยสิ พี่ เออ พี่ มอนตี้ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาให้ แล้วแผนที่อะไรอ่ะ อืม แผนที่เหรอเดี๋ยวฉันใส่แผนที่ให้เองนะ ค่ะ แผนที่นะจ๊ะ นี่จ้าแผนที่ได้ไหมฮะ นี่ได้ด้วย ดาวเลย อ่ะ ไปเลยฮะ โอ้โอ้ ต้องไปทางนี้ แล้วทำไมไม่มีใครขับรถให้ผมเลยอ่ะ ทำไมผมต้องขับรถอ่ะ อ่ะจ้าจ้าจ้า เดี๋ยวพี่ ร็อกซี่ขับให้เองนะจ๊ะเด็กๆนี่ตามพี่มานะ คนจ้ะ เร็วกัน ไม่มีใครมา โอเค แค่สองร้อยเอง จิบจิบสบายสบายจ้ะ ย่า ฮะพี่รักสิข่าวโคตรซิ่งเลย เอาแบบแรงๆหน่อยครับ โย่ ไง ถึงแล้วจ้ะ เด็กๆ ย่า หลังไหนล่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวพี่พาไป จอดก่อนตรงนี้ก็แล้วกัน เร็วเด็กๆ เร็วจ้ะ ถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว นี่ไง เฮ้ย เข้ารถก่อน โอเค เร็วเฟดดี้ ฮอนตี้ เกเกอรี่ น้อยจัง ก่อนนะ ครับ แต่พี่ไปรับชิก้า เออวาเนซ่าแล้วก็ไม่มีแล้วเหรออิ จำไม่ได้อะสิ เดี๋ยวพี่ไปรับก่อนนะ ฮะอยากดูบ้านจัง บ้านคุณ พี่เฟรดดี้คะ บ้านนี้พี่เฟรดดี้ซื้อมาใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะ นี่บ้านพี่เฟรดดี้เหรอ อพาร์ตเมนต์เขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์จ้ะ มันแปลว่า มันคือตึกหรือเปล่าฮะพี่เฟรดดี้ คงไม่ใช่เลยอืมพี่ก็ไม่รู้นะ ผมอยากเห็นน่ะ เข้าไปได้ไหมอ่ะไม่ได้จ้ะเฟรดดี้ไม่ใช่ <laughs> แกงกะหรี่ แหว ไปรับเพื่อนๆกัน สวัสดีจ้าชิก้ารอฉันด้วยนะ รอด้วยนะ เอ้าขับข้ามนี่วะ ย่า ไปกัน เดี๋ยวพี่ขอไปรับแป๊บนึงนะถึงแล้วสาวๆ ฮะ เกเกอรี่เข้ามาสิ เอ้า ไปไป ทำไมเข้าไม่ได้เนี่ย เดูมันนั่งเร็ว แค่นี้ นี่กี่บาทเองนะบ้านนี้ คุณเฟรดดี้ ไหนล่ะ โอ้ นี่นั่งตรงนี้นะ ลิซ่านั่งตรงนี้ อ่าบ๊ายบาย ฮาย ฉันจะไปชมกับใครดีเฮ้ยแกเกอรี่ นายตามมา ผมหิวข้าว กินข้าวก่อนก็ได้ เร็ว รอนายอยู่เนี่ย เพื่อจริงๆก็ไม่ได้เหรอ นั่งตรงนี้เลย โอ้ยเอาหัวอะไรไปเซตตรงนั้น ก็ผมเหี่ยวมันอร่อยครับ ฮะ เป็ด ผมชอบเป็ด อะไรน่ะ เตะลูกบอลเอาลูกบอลหายไปแล้ว นี่ตามฉันมา ฉันไปไหนเนี่ย สวยจัง ได้สิ ฮะขึ้นไม่ได้ หุ่นยนต์ฉันจะไปอาบน้ำได้ยังไง สวยสวย ว้าว นี่เพื่อนๆมานี่สิ เธอ มาที่นี่ได้ยังไงอะ บาย นี่ นี่จะไปไหนเนี่ย โอ๊ย อะไรของมันเนี่ย โอ๊ย นี่ แคบนะ นี่เพื่อนๆ ข้างในอะเห็นยัง เห็นแล้ว นี่ตามมาซะดี ฮะ ฉันจะไปไหนดี ฉันไม่รู้สิ เสร็จแล้ว เพื่อนๆออกมา แล้วเพื่อนๆจะออกมาไม่ได้ นะสิ โอเค อะไรเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย เขาตายกันหมดแล้ว มอนตี้หาย มอนตี้
ไปแล้วแล้ว
ดีนะที่ นายไม่ตาย เพื่อนๆเราตายกันหมดแล้วเราว่าเรา ไปกันเถอะ เราว่าเราไปกัน มากันครบหรือยัง เออเฟรดดี้ของผม เย้ ช่างมันจ้ะ เสียใจด้วยนะเกเกอรี่ ฉันขอ ก็ ไอ ดี นี้นะคะที่เรากำลังจะใส่นะคะเป็น ไอ ดี ของ อืม ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง เขาชื่อพี่ปานะคะ ใครรู้จักก็คอมเมนต์มานะคะ เอฟ ซี เด้อ ชอบดู แบบพวกเกี่ยวกับเกมซากุระนะคะ ชอบมากๆเลย กดติดตามให้แล้วนะพี่ปอเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นช่องอะไรช่องชื่ออะไรก็ไม่รู้ เขาชื่อว่าปอมี่ Channel หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อืม นี่นะจ๊ะ นี่ไง บ้านพระลือพี่ปอนะคะ ปอมี่ Channel กด ไลค์ค่ะ โอเค นะคะ ไปกันคน ค่ะ นี่นายนี่ เธอนี่ก็ขับรถอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ มาด่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ฉันเล่นไม่ได้เป็นอะไร แต่บ้านเธออยู่ ท่านผอ แต่บ้านเธออยู่ไหนล่ะ ฉันกำลังจะไปให้เนี่ย ไม่ใช่บ้านหรอก อืมหอพัก ไม่ใช่หอสิ บ้านบ้านเช่า ง่ายถึงได้บ้านฉัน ว้า ที่จริงมันก็คือบ้านฉันนั่นแหละ อืม คือฉันได้ออกไปแล้ว ค่ะ นายเกเกอรี่ยังอยู่ใช่ไหม อ่ะ เข้ามาสิ เข้ามาเร็วๆนะเดี๋ยวรถชนอ่ะ เฮ้ยมาจีบคนอะไรที่นี่ ลง เก็บเลยเก็บ นั่งสิ เกเกอรี่เข้ามา เกเกอรี่นาย เออเธอเข้าใจ โหทำหน้าโกรธไปได้อะ เฮ้ย ใครเป็นคนทำผมทำ ทำเอมี่ผมใครเป็นคนทำ บอก ความรู้ไหมเพื่อนๆนะคะ ใครเป็นคนทำ เฟรดดี้ ดิฉันอะ เฟร ดิฉันอะพาเฟรดดี้ไปหาหมอ เฮ้ย Yeah. โอ้ โอ้นะ ไม่เป็นไร เฟรดดี้ยังอยู่ เฟรดดี้คือหุ่นยนต์เข้าใจไหม เข้าใจ นอนได้ด้วยอ่ะ อุ้ยอะไรของหนูเนี่ย
คุณเอม
เฟรดดี้
อาบน้ำได้แล้วค่ะสระผมด้วย
เป็นหุ่นยนต์ นะ
ทำมาม่าต่อ
เข้าใจไหม เข้าใจฮะ คือหุ่นยนต์ อ่าก็ อย่าลืมนะคะ
คุณเอม
กดไลค์ กดซับนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บุยบุย